ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ช่องหมดสูตรเด้อนะครับ
เอออ๋อฟาดอ๋อเอาอย่างนี้เลยเหรอ
เอาไม้มาก็ได้มาลองไม้แผ่นนะเดี๋ยวเอาหนาๆหน่อยนะ มันไม่หนามาดังแป้ง
เพราะว่าไอ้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 นี่มันไม่มีแรงกระแทกอ่ะ
ใช้อาศัยเสียงดังเข้า
เหรอ
มันจะดึงใจเราเข้าไปมันตึ๊บตึ๊บ
อืม เหรอ
ตึ๊บ
อืม
นั่นได้ยินไหมน่ะ
เอาไม้แป้นดีไหมไอ้ไอ้ไม้นั่นน่ะ
เอามาเลย
เอาเอาไม้แป้นมาดีกว่าเนาะ
อืม
โอ้คุณหนึ่งก็มาช่วย
เอามาแล้วนางสาวไทยปีล่าสุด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 
โอ้ ไหนไหนนางสาวไทยปีล่าสุด โอ
ส้มอนชาแนลแนวแนวแนว
โบกไม้โบกมือ
บายบายเลยเนาะ
นางสาวไทยฟากข้าวเป็นไหม
เป็นค่ะ มาแล้วค่ะ
ฟาดอย่างอื่นเป็นได้ไหมเนี่ย
โอ้ยฟาดบอกโอ้ยไม่เป็นเป็นค่ะเป็นเป็นค่ะ
ฟาดข้าวก็เป็นเนาะ
เป็นค่ะพ่อ
เอามาสายฟาด
โอ้โห กี่ร้อยท่านนี่
มาสายฟาด
อืมเดี๋ยวนี้ลุง
FC ที่ไม่เคยเห็น
ฟื้นหุ่นฟิตเลยนะหุ่น
อืม
เสียงมันดัง ๆ มันดึงดูดเราทำงาน
อยู่ด้วยกันก็จะเป็นเหมือนกัน
เออ
นั่น
หมดแล้วนะคะ FC เราก็จะกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ
อืมแล้วคุณหนึ่งก็ขนข้าวเออ
อ้าวชมอน
อ้าแล้วไม่มีไม้เลยบอก
ตัดเอานี่ก็ได้นี่มามัดเชือก
บ่แมนอีเบียคำสายเอามาให้แล้วเด้
เอามาเลย แถวนี้ตัดมาโลด
บ่แมนไม่นี่เบียคำสายเอามาให้แล้วเพิ่นว่านั่นน่ะ
บ่แม่นเจ้าก็ไปเอาตัวเจ้าเรามาถามอย่างมันสลามีอยู่นี่
ของข่อยเอามาแล้วเด้อของข่อยน่ะ
ไปเอาทำไม
ผู้ใดบ่ทันได้ก็ไปเอาเด้อ
สมอนเป็นมือกล้องนะ จะตีไหมนี่
ตีกำลังจะลงนี่
จะมอบให้เลย
ว้ายมันหลวม
เนี่ยแล้วเอาเอาสองอัน
บ่แล้วมันหนักโพด
เรียนเดียวบอก
อ่านมันก็หัดสองอันตัวมันเห็นเห็ดเงา
พ่อขึ้นได้หลายแท้
ดีหลายดีท่าซึ่งเจ้าลงมาแล้วก็ขึ้นละปัด
ฮะเนี่ยห้าอะไรพวกพื้น ไม้แป้นเขาต้องเอาไม้แป้นมา
เดี๋ยวยายไปฟาดข้าวก่อนเด้อ
จังแล้วบตีไม่เป้นก็ล้นอยู่นี่ดิ
มันค้ามเหรอ
ได้เหยียบคอใครเลยนะ
โอ้ แน่นอน ลองลอง โอ้โหว้าดอื้อหือโอ้ข้าวมีแต่เม็ดดกๆมมีหอดเม็ดรีบ
เสียใจนะมาช้า เสียใจอย่างมาช้านะบ่ได้บ่ได้บ่ได้เป็นสายฟ้ามาช้า
โอ้ยหลอนแล้วพี่น้อง
ตีหกเจ็ดเทื่อก็พอแล้ว
นี่ สามบาทก็หลอนแล้ว
ไปตีให้มันเสียเวลาอย่าง
ปาดผุ
เข้าคอคอหก
เข่าห้าไปพุ่นเมื่อกี้พวก
อ่า
ไปสิเสียกี่ก่อน
สายฟาดก็เริ่มฟาดเสียไม่มันแล้ว
เพราะแม่นมันมันสิหนาพูด
ไม่เสียมันเสียเวลาเนี่ย
มันสิหนาพูด
อืมอันนี้คือสายฟาด สายตรง
โอ้ไม้มาแล้ว โอ้ย หินมาน้ำเม็ดเขา
ปล่อยคลิปไว้หนึ่งอัพคลิปไว้ตั้งแต่เมื่อคืนค่อยนอนหลับ
อืมอืม
แต่ตั้งแต่เมื่อคืนนอนหลับ
เอาไว้ไหน
นี่วางเลยค่ะ
โอ้ย
วางด้านบนเลย
ตรงนี้เนาะ
จ้ะใส่ใส่กองข้าวเลยเออจะได้
นี่เนาะ อืม นักฟาดทั้งหลายเชิญ
จะได้ จะได้ฟาดกันหลาย ๆ คน
อืม
นี่
โอ้
สายฟาด
เอาพี่แดงถ้าพี่แดงอยากได้ไม้ก็มีนะ
เออ เอารอด
อยู่หน้าห้องอยู่หน้าห้องมีสองอัน
นะครับ ครับ ผมไม่ถนัดครับ
อ๋อไม่ถนัด
เรื่องฟาดไม่ถนัดครับ ถนัดกินอย่างเดียวครับ <laughs> เว้ยบังกล้องเขาเปล่า
ไม่บัง
ไม่ไรหรอก
นี่มันฟาดง่าย
ไม่ไรหรอก
หล่อนหมดแล้วนี่สามบาทก็หล่อนหมดแล้ว
นะ
อืม
เนี่ย
ฮะ
เออ เห็นหมดฟื้นอะบุบบุบบุบอยู่
เราก็ต้องพัดออกหน่อยนี่
มันไม่มีแป้นไง
เออ
อืม
ไม่เคยเห็นเขาปีอะไรอยู่
ก็ต้องพัดออกหน่อย เราไม่มีพัดลม
ไล่รถอยากไล่บ่เลยพี่นะ
อืม
โอ้ยโทษเด้อ
ไล่ได้ว่าจ้ะ
สีเขา
เนาะ แล้วก็ส่องมาทางนี้ก็ได้ไม่ต้องส่องไป
ช่องใช้เข่าดู
เออไม่ไม่ส่องมานี่เราไม่ต้อง
ช่องไปทั่วทีบทั่วแดนก็ได้ตัว
อะไร อะไร
วันนี้ก็ถมที่รถดินวิ่งมาก
นี่ไงมันไม่ได้เห็น
มันไม่ได้
ไม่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 เราหลบหลบหลบเอา
นี่ หันหน้ามาทางนี้ เราไปหันไปที่นู่นที่ไหนล่ะ
ไปรอดอย่าว่าหลายมันจะไม่เสร็จ
หลบหลบเอาก็ได้
เออ นี่เราหันมานี่เราไม่ได้หันไปนู่น
หลบหลบเอา
มันไม่เกี่ยวกัน
มาดูนั่นก็ save save ตัวเองเท่านั้นแหละ
อืมรับผิดชอบเอาเองแหละ
อืม save save ตัวเองเท่านั้นแหละ
ของใครของมันดูเจ้าของนั่นแหละ
อืม อย่าให้คนอื่นก็เดือดร้อนก็โอเคแล้ว
ของใคร
เราหันไปนู่นมันไม่ได้หันไปนู่น
อืม เราอยู่ด้วยกันนะช่วยๆกัน ผมวันละแปดก็พอแล้วคลิปเมื่อเช้าเจลงอีกสามโอ้โหเฮ้ย
มันบ้านมีอะไรนะ
วันนี้เราไปหาอีกห้าก็พอนี่หว่า
ฮะ
ไม่มีอะไรอยู่เออ
เอาของเก่าไปลงไว้ทุกวัน
เหมือนกันพี่แดง
หึ
สามวันนั้นยังไป
เหมือนกั
ก็ฟื้นถูกก็นี่
น FC บางคนก็แหมลงคลิปเร็วมาก
ถูกก็นี่
เขารู้ซะด้วยเดีย
พออัดฟาดนะนะ
เออ
ถูกก็เนี่ย
ภาษาอีสาน
ฟาดข้าวกันค่ะ
อืมอึก
ทุกทุกกับอีพ่อเด้อ
บ่มีพิษทำไมเอกต้องเป็นขับอยู่แล้วถ้าบ่มีก็อ่ะเนี่ยนี่ก็เจ้า
อืม นู่นเห็นไอ้โจ้ไหมไอ้โจ้มันขึ้นหัวข้อ
ได้
อย่าซื้อผลิตภัณฑ์อะไรก็ไม่รู้มันขึ้นหัวข้อเลย
อยากซื้อ
ครับ
เอามันขึ้นแล้วบ่
ขำกับคุณบอลลี่อยู่วันนั้น
ผมที่มันจะพูดว่าอยากซื้อเลย
เออนั่นแหละ นั่นแหละเออมันบอกว่าอย่าซื้อ
เออแม่ มานี่
ขำ
ขึ้นขึ้นปกให้หน่อย
ไป
เจ้านั่นแหละ
บอก
อืมบอก
มาถ่ายกดให้เออแม่ดาก็ได้เออแกมากดให้
ธรรมดานะ
ลงแต่เพียงเท่านี้นะ
คุณอยู่
ให้ให้
คะ
ใกล้ๆ
มากด
เอามอบอาวุธให้เจ้า
เอออย่าเพิ่งมา
เพิ่งได้เจ็ดนาทีเองยังไม่ได้เปดเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวไปฟาดต่อ
มอบอาวุธให้เจ้า
แม่ดาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถ่ายเอายาขึ้นปกให้หน่อย
นะคะ
ครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ฟาดข้าวนะครับ.